Exile, do something!
สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel oMySelf ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นไกด์ของเกม Undecember นะครับ แนะนำการ craft ของใส่นะครับในช่วงของการวิ่ง Act นั่นเอง รับรองว่าถ้าใส่ของที่มี mod ประมาณนี้นะครับ ต่อให้เป็นมือใหม่เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถวิ่ง Act ได้จบแบบชิวๆอย่างแน่นอนนะครับ โดยพวกของทั้งแทบทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้จาก เอ็น พี ซี Blacksmith นะครับที่อยู่ตาม Act ต่างๆได้เลยนะครับ โดยเขานะครับจะขายพวกอาวุธนะครับแล้วก็ขายพวกชุดเกราะนั่นเอง หรือถ้าเพื่อนๆนะครับไปตี monster แล้วมัน drop มามีของที่ tier สูงกว่านี้เนี่ยก็สามารถใช้อันนั้นเอามา craft ได้เลยนะครับผม โดยเดี๋ยวผมนะครับจะแสดงให้ดูไล่ไปแต่ละชิ้นส่วนเลยนะครับว่ามันต้องการ mod อะไรเป็นหลักนะครับ โดยชิ้นส่วนแรกนะครับก็คืออาวุธนะครับ อาวุธเนี่ยใน Undecember เนี่ยตอนวิ่ง Act เนี่ยเราใช้แค่ mod Attack ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ Attack ที่เป็นหน่วย สอง mod นี้แค่นี้ก็พอนะครับ โดยให้เรานะครับเน้นที่ mod Attack ที่เป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นหลักเลยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมี Essence เหลือนะครับก็สามารถ craft ให้มันออกมาคู่กันทั้ง Attack ที่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Attack ที่เป็นหน่วยเลยก็ได้นะครับ craft ยังไงก็ได้นะครับให้ไอ้เลข Attack ข้างบนเนี่ยมันสูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับยิ่งอาวุธเราแรงนะครับเราจะยิ่งตีแรงหรือ skill แรงเพิ่มขึ้นไปด้วย mod อื่นๆนะครับไม่ต้องไปเน้นอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวพอเราเลเวลสูงขึ้นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนอาวุธไปที่อาวุธระดับสูงขึ้นกว่านี้อยู่ดี ต้องไปทำใหม่อยู่ดีนะครับส่วนต่อมาก็คือเป็นส่วนของหมวกนะครับหมวกเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆใส่เป็นหมวกที่เป็น armor ล้วนนะครับหรือหมวกที่มันใช้ค่า เอส ที อาร์ เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่า mod ที่เราจะเน้นเนี่ยก็จะเป็น mod gear armor นะครับที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ gear armor ที่มันเป็นหน่วยนะครับถ้าออกมาคู่กันแบบนี้ก็จะดีมากเลยจะได้หมวกที่มี armor ที่ค่อนข้างสูงมากนะครับก็คือหมวกให้เราเน้น armor เป็นหลักนั่นเอง ส่วนต่อมานะครับก็คือเกราะไหล่เกราะไหล่เนี่ยเราไม่ได้จะเน้นอะไรมากนะครับ mod ที่สำคัญก็คงจะเป็นพวก mod เอช พี ที่เป็นหน่วยแบบนี้นะครับแล้วก็ mod กันธาตุอะไรก็ได้แถมๆมานิดนึงก็ยังดีนะมีก็ดีกว่าไม่มีเนาะกันธาตุนะครับให้เน้นแค่นี้ก็พอเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต้อง craft ใหม่อยู่ดีนะครับส่วนของชุดเกราะนะครับผมจะแนะนำให้เป็นชุดเกราะที่มีค่าหลบล้วนนะครับหรือค่า dodge rate อย่างนี้นะครับชุดเกราะที่ใช้ค่า Dex ล้วนนั่นเองเพราะว่า mod ที่เราจะเน้นจริงๆนะครับก็จะเป็น gear dodge เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ gear dodge ที่เป็นหน่วยเอาแค่สอง mod นี้ก็พอ mod อื่นนะครับได้มาถือว่าดีนะครับแต่ว่าไม่ต้องเน้นอะไรมากเอาเน้นที่เป็น gear dodge เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ gear dodge ที่เป็นหน่วยแบบนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้เสื้อเกราะเราเนี่ยเป็นเสื้อเกราะที่มีค่าหลบที่สูงที่สุดเพราะว่าหลบเกมนี้นะครับเอาจริงๆแล้วมันค่อนข้างโกงมากนะครับหลบเกมนี้สามารถหลบได้แทบจะทุกอย่างในเกมเลยนะครับเพียงแค่เรามีหลบในชุดเกราะเนี่ยก็ทำให้เราถึกขึ้นมาเป็นเท่าตัวแล้วนะเอาแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนต่อมาเป็นส่วนของถุงมือนะครับถุงมือกับเกราะไหล่เนี่ย mod ก็จะเน้นคล้ายๆกันนะครับเป็น mod ที่เน้นเลือดที่เป็นหน่วยแบบนี้นะครับแล้วก็เน้นกันธาตุอะไรก็ได้แถมมานะประมาณนั้นนะครับส่วนของรองเท้านะครับรองเท้าเนี่ยเน้น movement speed เป็นหลักเลยเพราะว่ามันมีแค่ส่วนรองเท้าเนาะอ่ารองเท้าก็จะเน้นวิ่งเอาไปจะทำให้เราวิ่ง Act ได้เร็วมากขึ้นนะครับต่อมาจะเป็นส่วนของเครื่องประดับกันบ้างนะครับเครื่องประดับเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้มีขายที่ เอ็น พี ซี Blacksmith นะครับเวลาเพื่อนๆ drop มาถ้าเห็นว่า mod ข้างบนมันมีประโยชน์เนี่ยก็สามารถเอามา craft ต่อได้เลยในส่วนของสร้อยเนี่ยก็จะเน้นเป็น เอช พี ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสร้อยจะมี mod เอช พี เปอร์เซ็นต์เนาะก็ให้เราเน้น mod เอช พี ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็จะอาจจะมี เอช พี ที่เป็นหน่วยหรือเป็น mod กันธาตุอะไรก็ได้แถมพ่วงๆมานะครับเน้นเอาให้มันคุ้มๆนะครับไม่ต้องไปปราณีตอะไรมากเพราะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนตอนหลังอยู่ดีนะครับ ส่วนเข็มขัดนะครับก็จะ mod คล้ายๆกับสร้อยเลยนะครับเน้นให้มี mod เอช พี ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็กันธาตุอะไรแถมมาด้วยก็ได้นะครับในส่วนของแหวนก็จะคล้ายๆกับพวกเกาะไหล่กับถุงมือนะครับเน้นให้เป็น mod เอช พี ที่เป็นหน่วยนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นกันธาตุอะไรแถมๆมาก็ได้นะ เอาให้มันกันธาตุคุ้มๆครับมีเยอะๆไว้ก็จะยิ่งดีนะ นะครับส่วนแหวนที่ข้างนะครับผมถ้าเพื่อนๆเล่นใน season mode เนี่ยเขาจะแจกเป็นแหวน beginning มาอยู่แล้วนะครับแหวนนี้ก็ค่อนข้างดีมากเลยสามารถใส่ได้ยันจบ act เลยนะครับใส่ยาวๆไปเลยนะครับโดยเพื่อนๆเนี่ยควรจะไปดูด้วยว่าขาดกันธาตุอะไรนะครับก็ก็ให้เวลาเรา craft ของก็อาจจะเน้นกันธาตุนั้นเป็นหลักนะครับกันธาตุทุกธาตุไม่จำเป็นต้องเต็มก็ได้นะในช่วงวิ่ง Act อะ แต่ว่าอย่าให้กันธาตุมันแบบบางอันมันเต็มบางอันมันแบบศูนย์เลยอย่างนั้นก็จะไม่ดีนะเอาให้มันเน้นสมดุลสมดุลนะครับเวลาเราไปเจอมอนที่เป็นธาตุนั้นๆเราจะได้ไม่แบบอยู่ๆก็วูบไปนะครับมีกันธาตุบ้างก็ยังดีกว่าไม่มีเลยนะก็เดี๋ยวจะสรุปแบบเร็วๆให้เลยนะครับก็คืออาวุธนะครับก็เน้นเป็น attack เปอร์เซ็นต์นะครับผม ส่วนของ หมวกนะครับเน้นเป็น armor เป็นหลักเลยเอาให้ armor เยอะที่สุดนะครับชุดเกราะเน้นเป็นหลบเป็นหลักนะครับ ส่วนอื่นๆก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับก็จะเป็นเลือดกับกันธาตุครับเลือดกับกันธาตุเลือดกับกันธาตุเลือดกับเลือดกับกันธาตุนะครับประมาณนั้นนะครับก็จะมีส่วนของรองเท้าให้มันมี movement มันจะได้วิ่ง Act ได้เร็วมากขึ้นอย่าลืมว่า essence ตอนเราวิ่ง Act นะครับมันไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายนะเราจะไป craft ปานี่ทุกอันมีครบหก mod ที่เราต้องการเหมือนพวก end game เลยมันก็ไม่ได้นะครับเน้นแค่ mod สำคัญสำคัญก็พอแล้ว นะครับประมาณนั้น เดี๋ยวเขาขอเสริมนิดนึงนะครับในเรื่องของ status นะครับ status ในเกม Undecember เนี่ยก็ มันไม่ได้มีอะไรอัพยากนะเพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลไปนะครับอัพผิดเรารีใหม่ได้ตลอดอยู่แล้วนะครับค่า status เนี่ยให้เราเน้นนะครับที่ strength เป็นหลักเลยนะครับส่วนของค่า dex กับค่า int เนี่ยให้เราอัพแค่เพียงพอที่จะใส่ของนั้นๆได้นะครับ หรือเพียงพอที่เราจะใส่ skill ที่เราใช้ได้แค่นั้นก็พอนะครับ อย่างสมมุติว่า skill เพื่อนๆเนี่ยมันใช้ int อยู่ที่ห้าสิบก็อัพ int ให้มันครบแค่ห้าสิบก็พอหรือเสื้อเรามันต้องการ dex อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็อัพ dex ให้มาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับในส่วนที่เหลือ point ที่เหลือทั้งหมดนะครับก็ให้มันลงกันที่ strength เลยเพราะว่า strength ในเกมนี้นะครับมันบวก เอช พี ค่อนข้างเยอะนะครับบวก เอช พี เป็นหน่วยไหมแล้วก็ได้บวก Armor ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ เอช พี แทบทั้งหมดของเกมเนี่ยแทบจะมาจากตรงนี้เป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นนะครับก็คือเน้น strength เป็นหลักนั่นแหละพวกค่า int กับค่า dex เนี่ยแค่อัพให้มันพอใส่ของได้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับเกมมันสามารถรีค่า status ตรงนี้ได้แทบจะตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปแบบซีเรียสมากนะ ในช่วงวิ่ง Act เนี่ยแทบจะรีฟรีเลยนะครับหลังจากวิ่ง Act ไปก็เสียเงินนิดๆหน่อยๆมันเป็นเงินในเกมครับกดรีได้ตลอดอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละครับก็อย่าลืมเสียสละเวลาเพื่อนๆเนี่ยมา craft ของเพิ่ม Defensive กันสักนิดนึงนะครับจะทำให้การวิ่ง Act เนี่ยมันง่ายมากขึ้นแบบทวีคูณเลยก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนสวัสดีครับ